โอเคสวัสดีครับ มา test ก่อนส่งนะ ตัวนี้เป็น electro สามสิบห้า GSN นะครับ เป็นฮ่องกงนะ รหัส H เก้าห้า แปดสี่แปดห้า อ่า เป็น Make in ฮ่องกงนะครับ ตัว H ตัวนี้นะ อืม ตัวนี้ส่งมาจัดการเช็คระบบ เนื่องจากไฟไม่เข้า แล้วก็ CLA นะครับ ก็จัดการไปทั้งหมดแล้วนะ อ่ะ มาดูสภาพภายนอกกัน ชิ้นเลนส์ด้านหน้าถอดล้างทั้งหมดแล้วนะครับ ด้านบนนะ แล้วก็ตอนมาเนี่ยไฟหลุดไปหนึ่งดวง มันหลุดอยู่ข้างในแหละ ก็จัดการติดไปให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ด้านล่างฝั่งนี้ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยฝาปิดถ่าน ที่ไฟไม่เข้าสาเหตุที่ที่ไฟไม่เข้าคือฝาปิดถ่านมันยับมาเลยนะครับ ก็จัดการดัดแผ่นข้างในไปแล้วนะ เดี๋ยวตอนท้ายจะถอดออกให้ดูนะครับ อ่าถัดมาตรงนี้เป็นน็อตที่มันขาดมาอยู่แล้วนะ ซึ่งจะให้เจาะออกเนี่ยเจาะได้นะครับ แต่ว่าเจาะออกแล้วเนี่ยเกลียวมันจะหวานแล้วมันจะหาน็อตใส่ไม่ได้นะ ก็เลยปล่อยมันไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ยังปิดได้อยู่ แล้วก็น็อตตัวนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่ สองตัวนี้นะตัว cover ข้างบนเนี่ยมันก็ยังใช้งานได้อยู่ ถัดมาตัวนี้ก้านกรอฟิล์ม แล้วก็ยกขึ้น เปิดฝาหลังภายในล้างไปทั้งหมดแล้วนะครับ บุกันแสงด้านบนด้านล่างนะ ด้านข้างฝั่งนี้ อืม แล้วก็ฝั่งนี้ขอบนี้ อ่ะ ชิ้นเลนด้านในถอดล้างไปทั้งหมดแล้ว รูรับแสงหมุนได้ทุกคลิกนะ อ่ะ ทีนี้ตัวนี้ใส่แบตไว้แล้วเรามา test กัน ไฟเช็คแบตติดปกตินะครับ ไปที่ชัตเตอร์ B เปิด เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ขึ้นฟิล์มกดถ่าย อ่ะ เบสเปิดเต็มนะ ปล่อยนิ้ว อืม อ่ะ ถัดมาเป็นโหมด auto เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ตัวแสงส่องหาแสง ไฟ over ติด ปิดวัดแสง ไฟ slow ติด ทีนี้ไฟ slow ติด speed จะช้าดูนะ ปิดวัดแสง อ่ะ เห็นไหม ถ้าไม่ปิดวัดแสง อ่ะ อาจจะมองไม่ทันนะครับ อ่ะ โอเคนะ speed ทำงานได้ปกติแล้ว แล้วก็โหมด Flash speed จะอยู่ที่หนึ่งต่อสามสิบ อืม อืม อ่ะ โหมด Flash ทำงานปกติถัดมา self timer ด้านหน้าขึ้นฟิล์ม ดึงก้าน self timer ลงกดถ่าย อืม Self timer ทำงานปกตินะครับ ต่อมาแหวน dial ปรับ ไอ เอส โอ หมุนปรับได้ทุกคลิกนะ อาจจะแข็งๆหน่อย อ่า สูงสุดที่ หนึ่งพัน อันนี้ แปดร้อย มา หนึ่งพัน อ่า เดี๋ยวจะตั้งไว้ประมาณ สองร้อย แล้วกัน ไหนเอ่ย อ่ะ โอเค สองร้อย นะครับ ตัวล็อกชัตเตอร์ ดันไปที่ตัว L กดถ่ายไม่ลงแน่นอน เวลาจะถ่ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้ อ่ะ ถัดมาเลขนับฟิล์ม ตอนนี้อยู่ที่ตัว S ไปเรื่อยๆเลยนะ อ่ะ สิบกว่าละ รีเซ็ตด้วยการเปิดฝาหลัง ก็จะกลับไปที่ตัว S เหมือนเดิม มองเห็นไหมเอ่ย อ่า ดีดกลับไปที่ตัว S เหมือนเดิมนะ อันนี้อยู่ในโหมดแฟลชนะครับ กลับมาที่ออโต้ อืม ปิดวัดแสง อ่า ไฟ slow ก็จะขึ้น เปิดวัดแสง ไฟ over ก็จะขึ้น ทำงานได้ปกตินะครับ แหวนโฟกัส smooth ลื่น แน่นอน แล้วก็ตั้งโฟกัสที่เลนส์เรียบร้อยให้มัน อ่า เข้ากับตัวช่องมองเรียบร้อยนะ ภายในช่องมองล้างไปแล้วนะครับ จุดโฟกัสชัดเจนนะ อ่ะ ถัดมา จี เอส เอ็น จี ที เอ็น เวลา test ต้อง test กับแฟลชด้วย เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะครับว่าต่อสายแฟลชเรียบร้อยแล้ว อืม อ่ะ ดูนะ power ติดไหมเอ่ย อ่ะ โอเค ติด ไปที่ flash พี่หนึ่งจะปรับ F ไปที่ ห้าจุดหก ขึ้นฟิล์ม สังเกตเงาก็ได้นะ อืม ขึ้นฟิล์มอีกทีนึง อ่ะ มา สังเกตที่เงาแล้วกัน เห็นไหมเอ่ย ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ อ่ะ โอเค แฟลชทำงานปกตินะครับ ถ้าจะใส่แฟลชนะ เพราะว่า จี เอส เอ็น จี ที เอ็น มันสามารถต่อแฟลชแบบ Hot Shoe ได้ ไม่ต้องเสียบสายซิงค์ อ่ะ โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับกับ หลังจาก CLA แล้วก็ซ่อม บางส่วนไปนะอ่ะเรามาดูฝาปิดถ่านกันที่บอกว่ามัน หนักมาเลยเนี่ยเรามาดูกัน อ่ะ แล้วก็พี่เหน่งใส่ อะแดปเตอร์ตัวนี้ กับ ซี แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะครับ อ่ะปลอกมันเป็นพลาสติกนะ ส่วนที่ติดมากับกล้องเนี่ย เป็นทองเหลือง นะครับที่ติดมากับกล้องนะอ่ะเป็นตัวนี้ ทีนี้เนี่ยเรามาดูฝากันฝาเนี่ยยับมาเลยสังเกตไหม อ่ะ ก็ดัดไปแล้วก็ พยายามให้มันใช้งานได้นะครับเพราะว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะ แล้วก็ฝาเนี่ยถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีรูสองรู ข้างๆนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีนะ อืม ก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็เวลาปิดฝาก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งไม่ต้องไปหมุนมันแรง นะครับเอาแค่พอมันอยู่ก็พอ นะ อ่ะ แล้วก็ จะประมาณนี้ครับกับ หลัง CLA แล้วเรียบร้อยทั้งหมด โอเคเนาะ